สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับเหรียญเสมาพระครูหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปีสองสี่เก้าหกนะครับตรงหูซ้ายครับมีเส้นแตกแล้วกระหนกตรงนี้ครับรอยเนื้อเหมือนรอยเนื้อเกินนะครับเส้นแตกวิ่งคมชัดมาก แล้วตรงนี้ครับจะเป็นลักษณะรอยขยุ่มคมๆครับ เหรียญนะครับจะเป็นลักษณะแอ่ง แอ่ง slope ช่วงนี้ครับเห็นไหมครับ slope slope ลงมานะครับนะครับทั้งมุมซ้ายและมุมขวาเลยตามพื้นเหรียญครับจะมีลักษณะเป็นเหมือนเส้นสายฝนครับ วิ่งลงมาคมๆครับเห็นไหมครับเส้นสายฝน นะครับเห็นไหมครับเป็นเส้นคมๆครับวิ่งลงมาตรงกระหนกด้านล่างครับจะมีลักษณะรอยเส้นแตกครับเส้นแตกจากซ้ายทะลุออกไปทางขวาครับเห็นไหมครับพลิกด้านหลังมาครับตามพื้นเหรียญนะครับจะเป็นเส้นแนวขวางวิ่งพาดคมๆครับ แนวขวางวิ่งพาดคมๆนะครับสวยๆนะครับนะเห็นไหมครับถ้าเราเจอลักษณะรอยปลิ้นเลอะๆหรือเลอะตามขอบอย่างนี้ชัดๆนะครับนะจะเป็นพระที่ดูง่ายมากๆครับ รอยปลิ้นเลอะๆนะครับตามขอบตามนี่ด้านข้างครับในหนังสือครับตรงนี้ครับจะมีเส้นแตกครับเป็นคล้ายๆตัวนอนเนนครับจะมีเส้นแตกหน้าเหมือนสระอาครับเส้นแตกตรงหลังหนังสือคมๆวิ่งออกมา ลายบัวลายกระหนกครับพวกนี้ครับจะคมชัดตัวหนังสือคมชัดตัวตัดจะตัดมาครึ่งแล้วก็ฉีกขาดตัวตัดนะฮะเส้นร่องตัดจะไม่คมเท่ากันเห็นไหมครับตัดมาครึ่งฉีกขาดไปร่องตัดจะไม่เสมอกันนะครับนะใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นนะครับในสภาพสวย
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ